สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องอูลำใยพระสมเด็จ วันนี้เราอยู่สนามบินดอนเมืองครับ ตรวจสอบภายในสนามบิน ก็ใกล้จะเต็มลานนะครับเหลืออีกประมาณแถวหรือสองแถวก็เต็มละ ก็เรียกว่าเยอะครับ จอดกันเต็มแต่เช้าเลยนะครับ ยังไม่ได้ออกกันแล้วครับ จอดพักจอดคอยกันเรียกว่า มาตั้งแต่ตีห้านะครับนี่ครับ หกโมงจะเจ็ดแปดโมงแล้วครับ จะสามชั่วโมงแล้วครับ ยังอยู่นิ่งๆครับ นี่ครับภายในสนามบินก็จอดคอยนานครับ จะได้ออกแต่ละเที่ยวนะครับ ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ เดี๋ยวสักพักก็เต็มลานครับ ภายในสนามบินดอนเมือง จอดพักจอดคอยกันนานครับหลายชั่วโมง ก็จะได้แต่ละเที่ยวนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ